ราคาเว้ารัดไว้ละคือมันน่ะพูดน่ะ
ซ้ำนี่ก็เฮาก็สิบ่ขายได้อยู่บ่เห็นเขาขายอยู่บ่
แขนขาแล้วนะ
นั่นล่ะโพด มันก็โพดเป็นนี่ดอกโพดเสียกอะ
มันเรียบมันอยู่ในแต่ว่ามันขังหอบดินอยู่
เขาบ่ย่างเฮ้ยมันงัวอยู่ในเมืองมันเป็นจังซั่นเด้แถว คำชะอีแถวนี่ มาเอาละแม่
อายุหลายแล้ว
อายุหลายแล้วบ่
แดงแม่ลูก
ผมมันหลายงัวสง่าน
บ่ อันแดงที่ว่าแม่ลูก ลูกผู้บ่
ลูกเถิกคือกันละ ลูกมันบ่งามส่ำตัวนี้ มันเขาเว้าหลายแล้วมันไปบ่ได้ดอก
แม่มันใหญ่ส่ำใดแม่ มันใหญ่
แม่มันน้อยกว่าตัวนี้จักหน้อย
มีดีมีเรื่องอยู่
นี่ก็คือกันนี่ละกับตัวนี้ล่ะ
ทำนี่อยู่บ่
ไม่
นึ่งมันอยู่ว่า
มันจอยกว่าตัวนี้
แม่ม่านสีแดงนี่ได้บ่
บ่มี
ปรากฏเห็นอยู่บ่ ม่านแท้เด้
มันบ่ได้
ราคา
มันบ่ได้ดอกกันรถมันนี่จะ50,000กว่าเบิด55,000 56,000
สีแดง
เออ เว้นเจร้านขายบางอย่างเลยน้อยกว่านี้อีกซ้ำ55,000 56,000แต่ม่านเด้ม่านแท้ มันละเป็นผู้ผสมน่ะ ลูกก็สิออกภายในเดือนละ
อัน47นี่ขายได้บ่ให้เท่าละพันโลดดอก บ่ต้องว่ารุ่นมันเท่านั้นเท่านี้ดอกมันบ่ฮู้จักนำกันดอก
มันโลกลูกเอ้ย ก็แล้วก็ยังบ่อยากเว้าไว้น่ะ
มันบ่รู้จักนำกันดอกเฮาก็
มันบ่ฮู้จักนำ
ข้อยก็รู้จัก
อาศัย
กันดอก
อยู่
เล่มคือกันนั่นล่ะ มันบ่ได้หลายดอกเฮาซื้อนำกันนั่น
ก็สิบ่พอปันอยู่บ่
ก็แล้วแต่โตเฮาก็
มันลุกลูกเอ้ย
จักลาหาเจ้าได้ซื้อได้45
บืนได้
โอ้ยก็มันได้รุ่นนี่มันแม่นอยู่ดอกข้อยไปหาซื้อนั่นบ่ได้จักเที่ยงัวรุ่น
40ทั้งหมู่นี่ โอ้ยจักลา
ซื้อได้เท่าใด
มีแต่ 50,000กว่า
ซื้อได้เท่าใดก็บ่ว่ากันดอกแต่ว่ามันก็ซื้อเฮาก็เอาสายตาเว้านำกันนี่ล่ะ
งัวร้อยนั่นน่ะ ส่วนมากมันสิอยู่53 54
ก็ ตายกูไปทางหน้าไปเว้าซะหม่อง เจ้าคิดไว้
บ่แล้วมันทุนข่อยอยู่หันเจ้าให้กำไรข่อยไปหันโลด
โอ้ยจักละมันบ่จักนำกันดอก
เผลอๆนั่น ค่ารถลงไปอีกซ้ำหมดเลยมันบ่แม่นอันนั้นบวกค่ารถไปอีก
ลองเบิ่งดอก
ให้จัก700หันไปปลาย 8,000 ไปหัน
โอ้ย
มันสิได้เอาลงไปส่งเลยน่ะมันค่า
มันเบิดเลย
บ่เอาที่
รถแล้วอยู่หันโลด
มันเบิด
ค่ารถข่อยก็สิจ้างให้เจ้าดอก300ไปอีก300ไป
มันเบิดเลย
ให้ค่ารถ300ไปอีก
เบิดอีหลี
มันบ่ได้หยังเลยมันขาดทุนข่อย
เก็บ 300
มันเบิด
ขาดทุนข่อย
น้อยต้องขาดเบิ่งได้ไปหยัง
มันขาดว่าล่ะเดี๋ยว
จักไผบ่ขาดมันขาดคือกันนั่น
ขาดเบิ่งหยัง
แล้วก็อย่าปั่นแม่เจ้ากันถือผู้เขาเลี้ยงนะเขาเอาอีกงัวนะ50,000เขาก็ซื้อ
ไป
เดี๋ยวมันก็แม่น
มันก็บอก
ถือผู้เขา
แล้วแต่
ว่าถือ
มักนะมันไปแล้วมันแม่นโหลดเด้ฝ่าย
จังหวะมันนี่ เฮาบ่ว่ามันสิ คือความคิดเฮาปานใดลางเทื่อก็ได้
เห็นไหมโง่แดงก็แม่นอยู่โง่หาวนี่ไปทางหนองพอกมีเลวเบิ่งเลย
ไปน้องพ่อว่าได้ขาย
มันอยู่นำคนอยู่นำคนบางคนก็เอางัวแดงไว้ให้บ่จะได้งัวขาว
เออ เขามีเลวเบิ่งเลยโง่โง่หาว
นะ อีนายหนึงอยู่หั่นน่ะก็ว่าเอาอยู่บ่งัวแดงเดี๋ยวมาเปลี่ยนงัวเถอะพ่อเลยเพิ่น
นี่แต่พ่อใหญ่สันเพิ่นได้เว้าผู้เดียว
บ่เพิ่นว่า
เออ
ว่านนี่พ่อใหญ่สันว่า
สันขายาว
มีแต่คนยังสั่น
ข่อยบ่มักนี่งัวแดงข่อยมักงัวขาวว่าซั่นเออเจ้าผู้เดียวอยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวว่าเล่าอยู่
ไปคือกันนะผู้หนึงมักงัวขาว
ว่ามาจังไดบ่ค่อยจนเอาเจ้ามาจังไดเจ้าก็ว่านะ มานำบักเหลี่ยมบ่
แถวคุมือนี่คนไปเผยจังมาโง่แดงจอยเนื้อแต่ว่าโง่แดงนะหุ้ง
โอ้ยลูก ไปเลยน้องคอกน่ะงัวขาวนี่มันสิบ่ได้เหลียวเบิ่งเฮาเลย
โอ้ยข่อยก็ไปอยู่แต่ว่า
ผู้ไหว
มีแต่แดง
คันเนื้อมันถึงมันสิอยู่บ่
น้อยก็ยาขอแต่ว่าเป็นแดงผม
เดี๋ยวไปจังเดียวลงไปอยู่ดอก
ถ้าได้งัวแดงไปโลดน้องคอก
งูแดงเอา
มีอยู่แล้วมันแพง40,000
โต
คันเฮาเลี้ยงไปน่ะมันบ่ลุบดอกงัวน่ะ
เออข่อยคิดว่าจังซี่ล่ะมันได้ไปหาซื้อน่ะยาก
แม่น
ช่วงนั้นมันอึดผู้อยากขายอยู่เด้
มัน บ่ขาดกันหลายดอกให้โตก็เลยก็หัวคิดโตคิดมองที่เอาก็เลย ก็ขาดกันพันกว่าบาทนี่ล่ะขอกัน
ก็นั่นล่ะเดี๋ยวนี้นะมันนั่นน่ะข่อยก็ว่ามันเป็นตัวดีอยู่ว่าน่ะมัน
มันขอกัน
น่าได้เล่มนำจัก 4-500 หั่น
จักมันสิเป็นตัวใดดอก จักมันสิออกจังใดดอก
มันซื้อง่ายขายง่ายโลดนะเดี๋ยวนี้น่ะ ลุงเอ้ยข่อยคิดว่าเจ้าสิได้หลายกว่าข่อยอยู่เด้
โอ้
โอ้
ไปทางนานแล้ว
ผมไปไหนข้างหน้านะมันไปนี่ข่อย
โอ้ยคือมีอายุแท้
มันบ่ได้น้อยเด้นั่นงัว
เขาหลายแห้งว่ะโอ้
เห็นเขาเหย้าว่าง้อเถา
งัวน่ะสองลูกมันบ่แม่นเฒ่าดอกงัวน่ะแควกับซากอยู่
เฮาหูอยู่
มันค่างัวมานี่มันบ่แม่นว่าปีหนึงปีเดียวมันรู้จักว่าซ้ำนี่น่ะ พิษเท่าเล็บมันหน่อยเดียวเท่านั้นงัวตัวนี้
สีเล็บเล็บนะ
ทีเล็บมันพิษหน่อยเดียว
ลูกมันก็คือธรรมชาติมันก็
ลูกมันก็ธรรมชาติหน้าก็เคยได้อยู่ดอกแบบนี้ก็เคยซื้อมาอยู่
ลูกมันก็เกิด เป็นเล็บนี่ละ
7,500เนี่ยข่อยจะจ้างค่ารถให้เจ้าอีก200ข่อยซื้อให้เจ้าไป เป็น700
มันลุกเลยลุก
เรียบร้อย
บ่
300
มันบ่หลุบดอกหลุบแล้วปาก
มา บ่
ได้น้ำกันเลยเนาะ
จักอะไรแล้วมันเคยถูกกันมาไม่แห้งละแต่บ่นั่นมันก็บ่ขึ้นมาเด้
เออ
อันผู้นี้กันเติมน้ำมันบ้าเติมน้ำมันเวอร์อยู่
เฮาบ่ได้นั่นนี่
ของข่อยก็เติมน้ำมันยังบ่ได้เติมน้ำ
ข่อยว่าจะเลิกทุนให้ข่อยหันไปบ่เว้ายากเอาเลิกทุนโลดเอาไปส่งให้เรียบร้อยโลด
บ่
มายายเอาเงินมาจ่ายเอา 8,000 ละ
1,700 นั่นล่ะ
เอา 700 นั่น บ่เอาเด้ 8,000
เดี๋ยวสิลดให้ดอก 100 นึงนั่นล่ะ มันข่อยก็บ่ได้หยังดอก
แปดเจ้าต้องขึ้นข่อย 100 นึงเด้
เออ น้ำใจ
เพราะว่ามันแปด ให้มันหนีจากแปด
เออ
มันเก้า
แม่น เออ
มันเก้า
เออ
ตกลงแล้วบ่หั่น
ตกลง ลดไป 100 นึง
โอ้ย มีแม่นเนาะ มีแม่น มีแม่น
โอ้ย
เอามา ไปเอาเอ็มร้อยมากิน เสีย ง่วงนอน
เสียพ่อค้า เสียหมาดีกว่าเขาว่า
มันหน้าบ่แว่ ตั๋วคนน่ะ ตั๋วยามใดหน้าแว่ มันไคอยู่
เด้ เดี๋ยวไปกินพุ่นละ เอ็มร้อยกัน
ขับรถนี่
ตั๋วกันหน้านี่
บ่ได้นะ
ไปสึกไปฆ่า ไปฆ่าไปตั๋วเพิ่นว่าน่ะ ตั๋วเร็วแท้ แล้วบ่ได้หวังดอก อุ้มนั่นน่ะ พ่อค้านั่นน่ะ
หน้าแว่ไคแน่เว้ย
เขาจะเจอเจ้าของดอก มีแม่นว่าเขาจะเจอเพิ่นเจ้าของนี่ละ
มันก็คือกันเบิดนั่นล่ะ
ปากกะเบี้ยว
บ่เลื่อนกันเนาะ
ปากกะเบี้ยว ลูกกะได้ แม่กะเล็บยาว ปานเล็บกษัตริย์เอาโลด
มันคือเรื่องนึงแล้วแม่ มันแก้ไป 32 ห้องพุ้นน่ะ อัน
เจ้าละสิได้กลัวไป วันพฤหัส
จะเบิ่งนำกัน
เมื่ออย่างนั้นข่อยมันฆ่าหลายตัวถึงสี่ห้าตัวพุ้น ง่วง มันจะเลิกออกไปกิน เลิกออกไปโลด
ปลายมันกำไรเบิดบ่เฮ้ย
แบ่ง 500
ปลาย 8,000 กำไรเบิดบ่ ซื้อ 40,000 ได้เบิด